ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม SummonersWar: Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูลิงมืดหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact SummonersWarChronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับร่างแรกของเขาก็จะเป็นพญาวานอนร่าง สอง เสี่ยวเออร์มีหัว ตัวละครก็จะเป็นสายนักรบ การโจมตีปกติเลเวล สี่ จะทำ damage ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Attack และเมื่อโจมตีจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้งาน skill ผลของ skill ก็จะพุ่งโจมตีและขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลัง หนึ่ง อัน และ skill นี้ก็จะทำ damage ถึง แปดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Attack เรียกได้ว่าแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน skill ใช้งาน cooldown จะอยู่ที่ สิบแปด วิ ส่วนการใช้ mana จะอยู่ที่ สาม หน่วย ความสามารถ skill จะเหวี่ยงกระบองพิเศษ โจมตีศัตรู สาม ครั้ง แต่ละฮิตจะมีโอกาสลด def และฮิตสุดท้ายจะโจมตีศัตรูในขอบเขต skill ใช้งานนี้จะสามารถอัพได้ถึงเลเวล เจ็ด การทำ damage ต่อฮิตจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ของ Attack และโอกาสการลด def นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และฮิตสุดท้ายจะทำ damage ถึง สองร้อยเก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ของ Attack อีกหนึ่ง skill ใช้งาน cooldown จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วิเขาจะทำการเสกเมฆดำมาปล่อยใส่ฟ้าฟาดใส่ศัตรูในขอบเขต ห้า ครั้ง แต่ละฮิตก็จะมีโอกาสลด def ของศัตรู หากเป้าหมายติดเอฟเฟกต์ ซี ซี ยู จะทำ damage เพิ่มขึ้น นอกจากนี้หากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ลด def ถึง สี่ ระดับขึ้นไป จะลด def เพิ่มเติมและทำให้ติดมึนงงได้ด้วย โอกาสการลด def จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนการสร้างความเสียหายต่อฮิตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ Attack และหากเป้าหมายติดเอฟเฟกต์ ซี ซี จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งไปกว่านั้นหากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ลด def ระดับ สี่ ขึ้นไปก็จะลด def ระดับ สอง นาน ยี่สิบ วิ และก็จะมึนงงนาน หนึ่งจุดห้า วิด้วยกัน ฉะนั้นในส่วนของ skill นี้นะครับจะเกิดประสิทธิภาพเมื่อศัตรูติด debuff ลดเกราะ ถึงแม้ว่าเขาจะมี skill ลดเกราะ แต่การลดเกราะอาจจะไม่เพียงพอ ในทีมต้องหาลดเกราะเพิ่มเติมเข้าไปด้วย และส่วน ultimate skill เขาก็จะสุ่มโจมตีในขอบเขต เก้า ครั้ง แต่ละครั้งก็จะมีโอกาสลด def การทำ damage ต่อฮิตนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของ Attack โอกาสการลดเกราะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากัน ส่วนหากเป้าหมายมีลดเกราะระดับ สี่ ขึ้นไปเขาก็จะเพิ่มเติมลด def ระดับ สาม นาน ยี่สิบ วิ และมึนงง สี่จุดห้า วิ ซึ่งจะไม่สามารถต้านทานได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เด่นๆ แล้วก็คือเอามาลดเกราะแล้วก็ทำให้ศัตรูติดมึนงง แต่เมื่อเราเห็น skill แบบนี้แล้วนะครับ การที่เราเลือกสวมใส่ rune ที่มีแม่นยำเอฟเฟกก็จะค่อนข้างสำคัญ ถ้าเราทำแม่นยำเอฟเฟกได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะค่อนข้างดี และการที่มีความไวในการโจมตี สูงด้วยแล้วก็จะดีมาก แต่ถ้าเรามีความเร็วในการโจมตีน้อย จะเล่นค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าบันทึกของตัวละครในการที่เราได้ตัวละครซ้ำก็จะเพิ่มผลแม่นยำเอฟเฟกให้ เอฟเฟกบันทึกเลเวล สิบสี่ จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเปิดได้ตัวละครซ้ำจนบันทึกเลเวลเต็มได้ ก็ในการสวมใส่ rune เราก็อาจจะหาค่าแม่นยำเอฟเฟกได้น้อยลงกว่าเดิมได้นะครับ เดี๋ยวผมไปลองทดสอบ rune โดยที่มีค่า cri rate อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ cri damage สองร้อย ร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เขาจะตีไวขนาดไหน เดี๋ยวสังเกตที่ monster ลิงนะครับ อันนี้ก็คือการโจมตีปกติของเขา แต่เวลาเขาตีก็จะมีโอกาสที่จะปล่อย skill อย่าง skill ก่อนหน้านี้ ที่อ่านไปใช่ไหมฮะ เนี่ยก็จะเป็นการควงกระบองแบบนี้ แต่โอกาสการติดก็จะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่าติดบ่อยไหม มันขึ้นอยู่กับดวงของเราหลักๆเลย แต่ถ้าอยากให้ติดบ่อย อาจจะต้องเพิ่ม แม่นยำเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้าไปด้วย แต่ความแรงของ skill นะครับ จากการโจมตีพื้นฐาน ถ้าตีตัวละครชนะทางจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ในกรณีที่ติดคิ สำหรับค่า status เท่า ที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้ แต่ส่วนถ้าเปิดใช้งาน skill จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ และถ้าเราใช้งาน skill Q จะอยู่ที่ หมื่นกว่า แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะมีลดเกราะความแรงของการตีก็จะเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นระดับสาม คือทุกๆคิดเนี่ยเขาจะมีโอกาสการติดลดเกราะ โอกาสอย่างที่เห็นนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเรามีแม่นยำเอฟเฟกต์เยอะเขาก็จะติดลดเกราะได้บ่อยมากยิ่งขึ้น ในการที่เราใช้งานโจมตีไปแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าใช้งาน skill E เป็นการปล่อยสายฟ้าอย่างที่เห็นเลยนะครับ โจมตีได้ถึง ห้า ฮิต และไม่ใช่แค่ monster ตัวเดียวนะครับ เป็น monster หลายตัว ด้วยนะครับ นี่เลย สายฟ้า ห้า ฮิต ยิ่งอยู่เยอะยิ่งโดนหมู่ แล้วก็มีโอกาสลดเกราะอย่างที่เห็นนะครับ ความแรงบอกเลยว่า เอาเรื่องเหมือนกัน ในกรณีที่ศัตรู มีลดเกราะก็จะทำให้ติดมึนงงเข้าไปด้วย ถ้าเราสามารถเพิ่มความเร็วให้เขาได้ การโจมตีการออก skill ของเขาก็จะบ่อยมากขึ้นด้วยนะครับ ผมใช้งาน skill นี้ไปก่อน กดใช้งานอีกทีหนึ่ง แล้วมาลองดูท่าไม้ตาย เดี๋ยวเปิด skill นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดท่าไม้ตาย ปึ๊บ สายฟ้า ขอบเขตรัศมีของเขาก็จะกว้างมากขึ้นนะครับ โจมตีได้ถึง เก้า ครั้ง อันนี้เป็นความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนให้ลิงมีความเร็วในการโจมตี สองร้อยสาม แต่ค่า cri damage จะลดลง ค่าโจมตีจะลดลง มาเดี๋ยวเรามาลองดู ความแรงของการโจมตีเนี่ยต่างกันค่อนข้างเห็นผลเลยนะครับ แต่แน่นอนเขาก็จะตีไวมากขึ้น การออก skill ก็จะเร็วมากขึ้น ถึงแม้โอกาสจะอยู่เท่าเดิม <laughs> แต่ยิ่งเขาตีไวไง การติด skill ก็จะไวด้วย และเวลาเขาฟาด แอนิเมชันมันจะไวขึ้นนะ ส่วน skill ก็ปกตินะครับ สายฟ้า ฟาดห้าครั้ง ระหว่างนี้ก็ตีตีไป ถ้าเรายิ่งหาตัว sup เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้มากขึ้นอีก ก็จะเกิดประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้ว ต่อให้เราไม่ได้ใส่ rune ความไว เราก็ไปใส่ตัว sup เพิ่มก็ได้นะครับ อย่างคีน่าถ้าใช้อาวุธธาตุน้ำ ก็จะเปิดเพิ่มความเร็วในการโจมตีระดับสามได้ และก็ไปใส่ sup เพิ่มเติมอีกหนึ่งตัว อย่างตัวฮาร์กมืด ตัวนี้ครับ ของดีเลยนะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีไปอีก เปิด buff เข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้า buff ระดับสิบแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ดูแค่ระดับเก้านะครับ ลดลงมาเหลือระดับหก เก้า เก้านี่ก็ตีไม่พักเลยนะ <laughs> โคตรไว ถ้าระดับสิบได้นี่ก็จะ ไวมากขึ้นไปอีก อย่างนี้ผมต้องหาตัวช่วยนะครับ ไวแล้วไวอีก อีกสักตัวหนึ่ง ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ระดับสิบ skill ถี่ขึ้นนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราจะใช้งานอย่างนี้ อาจจะไม่ได้ ยกเว้นถ้าเราเอาไปตีบอส อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่เด่นๆของตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ต่อสู้ในกาลากอส ด่านที่มี monster เยอะๆ ถ้าเราเอาไปต่อสู้ arena อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องหาพวกตัวแท้งตัวเพิ่มเติมตัวยืนได้ อันเขาก็จะไม่มีจังหวะโจมตี และต้องมีทีมช่วย sup พอสมควร อีกอย่างก็คือเขาไม่ใช่เป็นตัวล้วงหลังนะครับ เขาต้องตีตัวเกาะก่อน แล้วค่อยไปกระซวกแนวหลังให้ ซึ่งถ้าทีมฝั่งตรงข้ามครบแบบฟูๆนะ เล่นลำบาก นอกจากเราจะเอาไปลงแก้ขัด อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเราเอาเป็นตัวละครไต่หอ ถือได้ว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีตัวอื่นที่ดีมากกว่า มีก็ดี ดีกว่าไม่มี ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมทำ rune ให้แน่นมากขึ้นกว่านี้แล้ว เดี๋ยวลองเอามาทดสอบให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ลิงมืดนี่มีแฟชั่นด้วยนะ อันนี้เลยอย่างเท่ เท่จัดไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย